สวัสดีครับสวัสดีนะครับ FC แฟนหวยนะฮะสลับในที่ในช่องนะครับเนาะ หวยลาวทุกท่านกันเลยมาพบกันนะครับสลับในชุดสรุปนะครับในงวดที่แล้วก็เข้าไปนะครับเนาะในที่ในทั้ง25แล้วก็97นะเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับก็ยินดีด้วยนะครับเนาะในล่าสุดนะฮะก็ก่อนจะไปดูในสรุปนี่มาดูสถิติกันก่อนเลยนะครับซึ่งในงวดที่แล้วเนาะให้ไป58เนาะ นะก็มี5มี8อยู่เนาะนะฮะเนี่ยเลขเด่นๆมันที่มาคล้ายๆกันนะครับซึ่งในงวดที่แล้วนี่ออกไปในที่ใน89 25 97ครั้งก่อนมา95มา97 25มี5ด้วยเนาะเนี่ยมันก็สลับวนกันอยู่นี่แหละนะครับเนาะมาดูในล่าสุดนะครับสำหรับในนะครับเลขที่ออกนะครับในที่ เลขที่ออกในที่ในบนนะครับ97เนาะ นี่นะฮะก่อนหน้านี้มันพอจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับสถิติ มาดูกันแล้วกันนะครับเลขที่ออก97ในก่อนหน้านี้นะครับออกไปในที่ใน73 73 2 8 9 7นะครับถัดมาออกไปใน0 0 1 8 1 0นะฮะสถิติที่ออก97บนนะครับเนาะจะออก1810เหมือนกันไหมนะครับไปดูอีกนะฮะในที่ในก่อนหน้านี้นะฮะก็จะเป็นในที่9 4 9 4 9 7ถัดมาเป็น1 6 7 1แล้วก็62นะครับ ทั้ง2ช่วงนี้มีเด่น1เลยเนาะ หรือว่า1จะมานะครับเนาะก็ไปดูก่อนหน้านี้อีกนะครับที่ออก97ก็จะออกไปในที่ใน29 1697นะครับถัดมาเป็น1493 44นะครับเท่าที่ดูทั้ง3ช่วงนี้นะครับ1ก็ถือว่าโอเคอยู่นะถ้าจะวิ่งอีกนะครับแต่ตรงนี้มันไปออกข้างหน้านะครับเนาะ ไปดูอีกนะครับ ไปดูอีกที่เลขออกนะครับ97บนก็จะเป็นในที่ใน0 0 8 5 5 9 7นะครับ ถัดมาเป็น2 2 5 0แล้วก็4 1นี่เท่าที่ดูแบบนี้แล้วก็นะครับก็มีลุ้นนะที่เด่น1จะมาอีกนะครับนี่ก็มี1มี1ไปก็ข้างหน้านะฮะก็1 1เนี่ย เนาะ ลองนำไปลุ้นแล้วกันนะครับล่าสุดจะมี1ไหมหรืออาจจะ เท่าที่ดูในตรงนี้5 5มีไหม5 9 7เหมือนกับในตรงนี้5 9 7ครั้งถัดมาก็5041 0 กับ 1นั่นแหละนะผมว่านะครับติดเด่น0เด่น1ไว้เนาะเท่าที่ดูสถิติในตรงนี้แล้วก็เป็นเพียงสถิติเท่านั้นนะฮะบางทีหวยออกมาแล้วก็อาจจะไม่มีนะฮะในนี้เลยก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะครับก็ไปดูในชุดสรุปนะฮะแล้วก็ลองมาเปรียบเทียบกันดูแล้วกันนะครับขอให้โชคดีกับในชุดสรุปนะครับ นะครับก็สำหรับในสรุปนะครับมาดูในล่าสุดนะฮะจะได้เลขเด่นตัวเด่นตัวไหนในงวดที่แล้วก็ยินดีด้วยนะครับก็มาทั้งข้างบนข้างล่างเลยนะครับทั้ง97ตรงๆแล้วก็52เป็นในที่ในตัวกลับนะครับเสียดายที่ผมไม่ได้เน้นให้ใน6ชุดนะครับเนาะไม่มี2คู่นี้เลยนะครับเดี๋ยวบางท่านชอบเด่น5หรือเด่น9ก็อาจจะถูกก็ได้เนาะมี6ชุดเท่านั้นนะครับมาดูนะครับในลาวพัฒนาแล้วกันนะครับใครถูกใครโชคดีถูกหวยก็อย่าลืมนำเงินที่ถูกหวยโชคดีนี่ไปทำบุญทำทานด้วยเด้อนะครับเนาะเรื่องแบบนี้นี่ใช่ว่าจะขึ้นอยู่กับผมผู้ให้เป็นเพียงผู้เดียวต้องขึ้นอยู่กับดวงน้ำเด้อครับเด้อดวงคนสื่อน้ำเด้อนะครับเนาะ โอเคนะครับสำหรับวันที่26นะครับเนาะก็วันนี้ให้ไปที่2 5 8นะครับดีไม่ดีเนี่ยอาจจะออกเลขเดิมก็ได้นะครับเนาะ <laughs> นะ ดีไม่ดีอาจจะออกเลขเดิมก็ได้นะครับ วันจันทร์ วันพระด้วยไหมเนี่ยนะครับเนาะ นั่นแหละนะครับ ถ้าไม่เบิ้ลก็ออกเลขเดิมนะฮะอาจจะออก25ก็ได้นะครับเนาะวันที่แล้วที่ผมให้ไปนี่ก็89นี่มันก็เลขเดิมอยู่เนาะแต่มันไปออกข้างหน้านะครับ จับคู่ในวันนี้ก็จะเป็นในที่ใน42 52ก็เขียนหา4เนาะ จะบอกหา4ที ผมมอง52เป็น54ได้ไงเนี่ยนะครับเนาะ62 72 92นะครับแล้วก็32นะครับสลับในชุดในเด่น2นะก็คาดการไว้นะครับจากในสูตรคิดว่ามันน่าจะมานะครับในที่ในหลักหน่วยนะครับเนาะยังไงก็ขอให้มาตรงๆออกตรงๆแล้วกันนะครับถ้ามีก็ขอให้ออกอยู่ในนี้แล้วกันนะครับขอให้โชคดีนะฮะเข้าตรงๆถูกตรงๆเลยแล้วกันนะครับเนาะในนี้ก็จะเป็นในเด่น2นะครับต่อไปก็จะเป็นนะครับในที่ในเด่น8นะครับ8ก็จะเป็นในที่ใน82 81 8 5 8 6 8 7นะครับแล้วก็จะเป็นในที่ใน84นะครับสลับในเด่น8นะก็หวังว่า8จะมาเนี่ยก็ขอให้มีอยู่ในนะฮะ6ชุด6คู่นี้แล้วกันนะครับขอให้ถูกตรงๆเข้าตรงๆเลยแล้วกันงวดที่แล้วใครไม่ถูกงวดนี้ก็ขอให้ถูกเลขถูกหวยนะครับเฮงๆปังๆเขาบนเขาล่างเลยเด้อนะครับงวดที่แล้วมีใครถูกบนล่างไหมเนี่ยเนาะ ก็มีบางท่านนะที่ถูกบนล่างนะครับเนาะใครถูกบนล่างก็เม้นมาบอกกันด้วยนะครับเนาะส่วนในตัวกันนะครับกันไว้นี่ก็จะเป็นในที่5 0 5 4 5 3 5 6 5 7นะครับแล้วก็จะเป็นในที่ใน59นะครับสลับในชุดเด่น5เนาะก็ถ้า5จะมาเนี่ยก็ขอให้มีอยู่ในนะครับ6ชุดนี้ขอให้ถูกตรงๆขอให้เข้าตรงๆเลยแล้วกันนะครับสลับในที่ในนะครับในตัวกันเนาะหรือใครชอบในตัวกันเนี่ยก็อาจจะซื้อไว้ติดไว้แค่ในชุดในตัวกันก็ได้เนาะในงวดที่แล้วก็มาตัวกันเนาะ52นะครับ ส่วน3ตัวนะครับเป็น8 5 3 1 5 7แล้วก็เป็น8 5 9นะครับ3ตัว3ชุด3ตัว3ชุดนะฮะติดไว้น้อยๆพอได้ลุ้นแล้วกันนะครับไม่แน่ก็อาจจะโชคดีนะฮะถูก3ตัวก็เป็นได้นะครับสำหรับในนะครับแนวทางของในนะครับ3ตัวในชุดแรกอีกชุดหนึ่งนะฮะ ก็จะเป็นนะครับในที่ใน0 8 2 0 7 2แล้วก็0 8 6 มาเด้อ0นะบ่มาเด้อสิ0เด้บ่นี่นะครับเนาะอ่ะ3ตัวติดไว้แล้วกัน นะครับเผื่อโชคดีถูก3ตัวหรืออาจจะลองนำไปเปรียบเทียบกันนะครับกับในสถิติหวยที่ออกล่างก็ได้เนาะในงวดที่แล้วล่างนี่ที่ผมบอกมี5นี่ก็มา5จริงๆด้วยนะครับอ่ะไปดูในสถิติเลขที่ออกล่าง25แล้วกันนะครับ
นะฮะก็ได้ดูนะครับสรุปกันไปแล้วนะครับมาดูสถิติหวยเพิ่มเติมกันนะฮะซึ่งในงวดที่แล้วนี่5กับ1นี่เนาะให้ไปก็มา5นะครับเพราะว่ามันมาเยอะนะครับในที่ใน5 5 1นะครับ5 3เนาะ5 4มันข้ามไปในที่ใน5 2นะครับเนาะมันก็มา5 2จริงด้วยเนาะ มันไม่ออกซ้ำกันนี่แหละบางทีมันก็ออกตามสถิติที่มันออกที่เคยออกที่ผ่านมาที่เคยออกนะครับมาดูในสถิติที่เลขออก25นะครับ25ล่างเนี่ยเพิ่งออกไปไม่กี่วันนี้เองนะครับเนาะ25ออกบ่อยนะครับเนี่ยเพิ่งออกไปวันไหนนี่แหละนะครับถ้าจำไม่ผิดเดือนนี้แหละนะครับ25 8 9 2 5 9 7นะครับในคลิปนี้ก็จะมาดูนะครับในสถิติเลขที่ออก25ล่างนะครับ25ตรงๆล่างเนี่ยนะครับก่อนหน้านี้มันพอจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับอ่ะไปดูในก่อนหน้านี้นะครับที่ออก25ก็จะเป็นในที่ใน9 6 2 5 3 2เนี่ยนั่นแหละนะที่ออก2532ถัดมาเป็น9 6 7 9 8 5สิบออก7 9อีกทีนะครับเนาะอ่ะนั่นแหละนะครับที่เลขออก25นะครับก่อนหน้านี้นะฮะก็จะมี25ล่างเหมือนกันนะครับเป็น5 1 2 5 5 2นะครับถัดมาเป็น9 6
8 7 แล้วก็ 2 1 นะครับ จะมี 8 กับ 7 เหมือนกันไหมนี่เท่าที่ดูแล้วมี 8 มี 7 เนาะเด่น 8 เด่น 7 แล้วก็มี 9 มาด้วยเนาะนะฮะ ไปดูในก่อนหน้านี้กันอีกนะฮะที่เลขออกแบบนี้นะครับ2 5ล่างก็จะเป็นนะครับในที่ใน 9 9 9 2 5 2 9 ถัดมานะครับเป็น 7 3 8 2 แล้วก็ 3 3 นะครับ ก็มี 8 นะมี 8 มี 8 นะครับจะมาไหมล่ะนะครับล่าสุดเนาะ8แบบนี้นะครับเหมือนในครั้งก่อนนะครับนี่ที่มี 5 มี 5 มี 5 เนาะแต่ก็ไม่มา 5 เลยนะครับเนาะเนี่ย ไปดูอีกนะครับเนาะ ก่อนหน้านี้นะครับ อีกสักช่วงหนึ่งด้วยกันนะครับก็จะเป็นในที่ใน 0 0 0 2 5 8 8 ถัดมาเป็น 3 6 5 7 2 0 นะครับเนาะ นี่แหละนะก็จะเป็นในสถิติทั้งหมดนะเท่าที่ดูแบบนี้แล้วก็ ก็มี8เนาะที่มาเยอะแล้วก็มี2นะครับมี2มี2นะครับ2จะมาอีกไหมก็ไม่แน่นะอาจจะมาอีกก็ได้นะครับแต่ผมว่า8กับ2นี่นะครับผมเชียร์เลข2ดีกว่าเนาะ2น่าลุ้น นะครับ2 0 2 1อันนี้ไม่ซ้ำกันนะ เผื่อจะเหมือนในงวดที่แล้วนะครับ2ในบ้างนะ2 0 2 1ไปแล้วใกล้กันก็จะเป็น2 2 2 8นะข้ามไป2 9เนี่ย นี่ นะเผื่อจะโชคดีนะลองซื้อติดไว้แล้วกันนะครับเนาะและนี่ก็จะเป็นในสถิตินะครับในหวยลาวนะที่ล่างนะครับที่ออก25นะก็ลองนำไปพิจารณากันดูแล้วกันนะหรือจะออกนี่แหละนี่7985เหมือนกันนี่เนาะ <laughs> ก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับสำหรับในนะครับหวยลาวในวันนี้นะครับวันจันทร์ที่26นะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยใครที่ถูกหวยโชคดีแล้วก็อย่าลืมนะครับนำเงินที่ถูกหวยโชคดีเนี่ยไปทำบุญทำทานด้วยเด้อนะครับก็เรื่องแบบนี้ใช่ว่าจะขึ้นอยู่กับผมผู้ให้เพียงผู้เดียวต้องขึ้นอยู่กับดวงของสมาชิกนะครับเนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ